กินข้าวหมูย่างแถวชิดลมกัน คลิปนี้จะพาทุกคนไปกินร้านข้าวหมูย่างที่อร่อยถูกและดีและที่สำคัญคือคนชิดลมทุกคนต้องเคยกิน ร้านจะอยู่หลังห้างเดอะมาร์เก็ตแค่เดินตามทางในรูปไปแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว ร้านก็จะเป็นตึกแถวแบบนี้ หมูย่างราดข้าว TOT อยากมาตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้หน่อย บอกว่าราคาร้านนี้อยู่ที่ 50-60 บาทเองเขาจะย่างหมูกันข้างหน้าแล้วก็ตักข้าวกันข้างหน้าร้านแบบนี้เลย เข้าร้านกันดีกว่า ตอนที่เรามาประมาณ 11 โมงกว่าคนก็ยังไม่เยอะร้านก็โล่งๆแบบนี้ เรื่องราคาอาหารก็ 50-60 บาท จะบอกว่าอีกทีเด็ดหนึ่งของร้านนี้ก็คือน้ำเก๊กฮวยอยากให้ทุกคนได้ลองกินกันมันอร่อยจริงๆ กลับมาที่โต๊ะก็จะเจอน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ให้ตักกินกันตามสบาย เดินมาเหนื่อยๆนี่ขอกินน้ำเก๊กฮวยกันนิดนึงชื่นใจแป๊บเดียวเขาก็เอาผักมาเสิร์ฟแล้วเอาข้าวมาเรียบร้อยเป็นข้าวหมูย่างแล้วก็ราดไข่ดาวที่ไปด้วยเขาหิวจัดก็สั่งน้ำตกมาอีกจานหน้าตาของหมูย่างก็จะตามในรูปเลยแล้วก็มีน้ำซุปมาให้ด้วยน้ำตกนี้ของน้องเขาแอบถ่ายมากับราคา 50-60 บาทได้หมูแบบนี้ผมว่าโอเคเลยมีหมูย่างก็ต้องมีน้ำจิ้มแจ่วน้องที่ไปด้วยบอกเทแบบนี้นะพี่มันจะน่ากินขึ้น 3,000% เออน่ากินก็น่ากินยิ่งมากินกับข้าวร้อนๆแบบนี้นะผมกินเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยใครที่ตามรอยมากินอยากจะแนะนำว่าให้สั่งไข่ดาวแบบนี้มาด้วยไข่ดาวมันเจาะมามีน้ำเยิ้มๆแบบนี้แล้วยิ่งเอาไข่ดาวไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะบอกเลยมันอร่อยมากความชอบอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้คือปริมาณที่เขาให้มันเยอะมากกินแล้วอิ่มแน่นอนกินเที่ยงอิ่มถึงเย็นสบายกระเป๋าส่วนน้ำซุปที่เขาให้มานี่ก็อร่อยมากเลยนะอยากให้ทุกคนได้ลองกันเนื้อหมูที่เขาให้มาก็คุณภาพดีจริงๆไข่ก็อร่อยโอ้ยอร่อยทุกอย่างเลยกินหมดเรียบร้อยอิ่มจุกขนาดนี้แทบจะเดินไม่ค่อยไหวอะไปคิดเงินกันกับข้าวหมูย่างไข่ดาวราคา 50-60 บาทแบบนี้ผมว่าคุ้มอยู่นะใครมาเที่ยวหรือทำงานแถวชิดลมก็ต้องมากินกันเมืองไทยของอร่อยเยอะมาก